ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ 1-15 มีนาคม 2567 ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ทางด้านการงาน งานในช่วงนี้ของคุณ เป็นช่วงที่ต้องตัดสินใจเพื่อผ่านวิกฤต หรือเป็นลักษณะที่ต้องเอาตัวรอด จากสถานการณ์ที่ยากลำบากในเรื่องงานไปให้ได้ ซึ่งเป็นช่วงที่คุณรู้สึกเครียด หรือเหนื่อยอยู่พอตัวแต่หากผ่านไปสักพัก อาจมีคนที่มีประสบการณ์เข้ามาช่วยเหลือได้ ทางด้านการเงินในช่วงนี้อาจจะมีปัญหามากขึ้น ต้องระวังรายรับที่ลดลง หรือการได้เงินมาแล้ว อาจมีคนช่วยใช้ จนกลายเป็นคนไม่ได้ใช้เงินตามที่หวังเอาไว้ นอกจากนี้ต้องระวังเรื่องของหนี้สินที่จะติดตามตัวของคุณมากขึ้น จนทำให้เครียดได้ ทางด้านความรักสำหรับคนโสดในช่วงนี้ คุณอาจได้เจอกับคนรักเก่าๆ หรือคนที่จบความสัมพันธ์กันไปแล้ว กลับเข้ามาได้ แต่คุณก็รู้ดีว่าความสัมพันธ์นี้อาจไม่ได้กลับมาเป็นแบบเดิม ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในช่วงนี้อาจต้องระวังปัญหาเดิมวนกลับมา หรือมีปัญหาจากคนรอบข้างทำให้คนรักผิดใจกัน ทางด้านสุขภาพ ระวังโรคทางพันธุกรรม หรืออะไรที่เป็นอยู่กำเริบ